ฟาโรห์ตกกระป๋องมีค่าอย่าทิ้งนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเมื่อหกเดือนที่แล้วนะครับ ณ ปัจจุบันก็ไซส์นี้ก็น่าจะอยู่หลัก อืม ไม่แน่ใจครับ ไม่อยากบอกราคาตอนนี้เลย <laughs> ไม่อยากบอกราคาตอนนี้เลยว่าไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่เอาเป็นว่า อย่าสนใจราคา ราคา ราคาขายดีกว่า มาสนใจราคาซื้อ <laughs> เอ๊ะยังไง พูดแล้วงง คือคนขายเนี่ย โอเค อาจจะช้ำใจครับ แต่ แต่ ผู้ซื้อ น่าจะถูกใจแล้วก็เป็นโอกาส อ่ะ ซื้อได้ซื้อเก็บทำจำนวน let's go โถเอ้ย วันชื่นคืนสุข เคยรักเคยตามง้องอนตามจีบกัน สมัยนั้นไซส์นี้ก็น่าจะอยู่ที่สาม สามถึงสี่พันนะฮะ เขาเรียกว่า เอ่อ ไซส์วางข้อ ก็ไม่น่าแปลกนะครับ สำหรับฟาโลช่วงที่ เอ่อ เราได้เจอเจอกันด้วยเอกลักษณ์นะฮะ เอกลักษณ์ลายเส้น ที่คมชัดแล้วก็ความดำ ไอ้คำว่าดำนี่คือลายกระดูกนะฮะ <laughs> จริงๆแล้วถ้ามองดีๆมันออกจะเป็นสีม่วงๆด้วยซ้ำนะครับ มันมีมนต์เสน่ห์เราไม่เคยเห็น เอ่อ บอนที่เป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นแน่นอนครับ ราคามันเลยแบบ อื้อหือ ยิ่งกระแสไม้ ไม้ฟอกอากาศไม้ด่างมันมา ของแปลกใครๆก็เล่นนะฮะ พอทุกคนต่าง เอ่อ จับจองมีเป็นเจ้าของครบถ้วนหน้าแล้วนะฮะ ดังนั้นราคาตอนนี้ก็เลยดิ่งลดลงมานะฮะ แต่ ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไร อยากให้ย้อนกลับไปนึกถึงความงามที่เราชอบในครั้งแรกเนี่ย เออ ว่าเราเคยตกหลุมรักความงามเขาด้วยอะไร มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ วันนี้ มาขยายพันธุ์ เอ่อ Colocasia Pharaoh's Mask กันดีกว่านะครับ ในเมื่อขายมันไม่ได้ราคา ก็มาทำจำนวน นี่ฮะ วิธีการขยาย เอ่อ พันธุ์หรือ เอ่อ ปลูก โคโลคาเซียหรือบอนที่มีไหลนะฮะไซส์เล็ก วัสดุปลูกไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนี่เลยมะพร้าวสับนะครับพี่เลเลือกใช้มะพร้าวสับอันนี้เขาเรียกว่าสับเล็ก คือมะพร้าวมันจะมีสับเล็กสับกลางแล้วก็สับใหญ่พี่เลเลือกสับเล็กนี่ฮะ แล้วก็ข้อดีของพืชตระกูลโคโลเคเซียนะครับหรือโคโลคาเซียก็ได้ มะพร้าวสับไม่ต้องแช่น้ำแบบข้ามคืนหรือล้างสารแทนนินสารแทนนินก็คือสารเหลืองที่อยู่ในมะพร้าวสับนี่ฮะไม่ต้องเลยที่พี่เลผสมน้ำเนี่ยเพราะว่าอยากให้มันมีความชื้นเข้าไปเท่านั้นเองนี่ฮะง่ายมากเลยพี่เลใช้มะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะถ้าเพื่อนๆมีถุงมือก็แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ อ่ะเรามาทวนเรื่องเครื่องปลูกกันอีกรอบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการอนุบาลเนาะก็คือเครื่องปลูกยังไม่ต้องจัดเต็มก็ได้พี่เลเลือกใช้มะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ไม่ได้แช่น้ำหรือล้างสารแทนนิน ทีนี้ถ้าจะมาพูดถึงเรื่องสารแทนนินสำหรับพืชตระกูลอื่นที่ไม่ใช่โคโลเคเซียนะครับเช่นพวก ฟิโลนะครับฟิโลหรือไม้เอาเป็นว่าไม้เป็นไม้ชนิดอื่นละกันก็แนะนำให้ไปล้างสารแทนนินก่อนนะครับสารแทนนินหรือสารเหลืองเพราะว่า สารพวกนี้เนี่ย มันจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตหรือว่าทำให้ระบบรากของพืชมีปัญหานั่นแหละครับทำให้ไม้แคะแกล้นนะแต่สำหรับโคโลเคเซียหรือพวกบอนนะครับ พวกนี้เขาไม่กลัวไม่มีปัญหาสามารถใช้ได้เลย นะครับ เนี่ยจบแล้ว นะครับพี่เลก็ ใช้กระถางสี่นิ้วแล้วก็ใช้ มะพร้าวสับ สับเล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเรื่องปุ๋ยก็อาจจะใช้เป็นพวก สูตรละลายช้าก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะใช้ก็ต่อเมื่อให้ระบบรากเขาเดินดีปลูกไว้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันแล้วแต่นะฮะดูการเจริญเติบโตของ ของ ต้นไม้นะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะเอาไป หล่อน้ำด้วยหมายความว่าจะมีจานรองน้ำซึ่งระดับน้ำก็ ไม่ต้องสูงมากครับประมาณนี้ก็ได้ นะครับแต่พืชพวกนี้ ชอบน้ำอยู่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียส คือจะสูงก็ได้นะครับแต่ว่าเออขอให้แบบมันมันเอ่อ มีน้ำหล่อเลี้ยงไว้นะครับ